สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่ต้องบอกว่าตึงเครียดมากนะครับ เรื่องสถานการณ์การทูตเกี่ยวกับสงครามในยูเครน
ค่ะ
โดยเรามีข้อมูลหลักๆ มาจากบทวิเคราะห์ในหนังสือพิมพ์ The Guardian ฉบับวันที่ 2 ธันวาคม 2025 ที่เพิ่งออกมาเลยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งประเด็นสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือการประชุมครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นที่เครมลิน
ครับ ระหว่างทูตพิเศษของสหรัฐอเมริกา กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ซึ่งบรรยากาศที่ออกมานี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่การประชุมธรรมดา แต่มันคือการชิงไหวชิงพริบทางการทูตในระดับที่สูงมาก ๆ ที่ทุกคำพูดสามารถส่งผลต่อทิศทางของสงครามได้เลย
อืม
สิ่งที่น่าจับตาก็คือท่าทีของทุกฝ่าย ทางรัสเซีย สหรัฐ แล้วก็ยูเครนที่รอฟังผลอยู่ ต่างก็มีเป้าหมายของตัวเอง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า เบื้องหลังการเจรจาที่ดูเหมือนจะไร้ความคืบหน้าเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่
แล้วก็คำพูดที่แข็งกร้าวของผู้นำรัสเซียก่อนหน้านั้นด้วยนะคะ
นั่นสิครับ มันกำลังส่งสัญญาณอะไร เราจะมาไล่เรียงและวิเคราะห์เรื่องนี้กันอย่างละเอียดเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องประชุม อาจจะไม่ใช่ส่วนที่สำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดก็ได้
มาเริ่มกันที่เหตุการณ์ในเครมลินก่อนเลยนะครับ การประชุมระหว่างคณะผู้แทนสหรัฐที่นำโดยสตีฟ วิตคอฟ และจาเรด คุชเนอร์
ค่ะ
กับฝ่ายรัสเซียที่มีประธานาธิบดีปูตินนั่งหัวโต๊ะด้วยตัวเองเลย
แล้วประเด็นคือ คุยกันนานมากนะคะ
5 ชั่วโมงเต็มๆครับ แต่พอจบการประชุมคำแถลงจากยูริ อูชาคอฟ ซึ่งเป็นผู้ช่วยของปูตินกลับบอกว่า
เราไม่ได้เข้าใกล้หรือห่างไกลจากการแก้ไขวิกฤตในยูเครนไปกว่าเดิม
คือใช้เวลา 5 ชั่วโมงเพื่อจะบอกว่าทุกอย่างเหมือนเดิมเหรอครับ มันฟังดูแปลกๆนะครับ
มันแปลกมากค่ะ ในภาษาทางการทูตนี่ถือเป็นสัญญาณคลาสสิกของสภาวะที่เรียกว่าทางตันเลย
Deadlock
ใช่ค่ะ deadlock ชัดๆ การที่เขาใช้คำพูดสวยๆ ว่าการประชุมมีประโยชน์และสร้างสรรค์ แต่ผลลัพธ์คือศูนย์เนี่ย
อ๋อ
ได้ค่ะ
หรือว่ามันมีวัตถุประสงค์อื่นซ่อนอยู่ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ อาจจะเป็นสงครามจิตวิทยาบนโต๊ะเจรจา
ยังไงครับ
ก็คือเป็นการทดสอบความอดทน พยายามหาข้อมูล หรือว่าหาจุดอ่อนเล็กๆ น้อยๆ จากท่าทีของอีกฝ่าย
อืม
หรืออาจจะเป็นการแสดงให้โลกเห็นว่าฉันพยายามเจรจาแล้วนะ เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำขั้นต่อไปของตัวเอง
ถ้าอย่างนั้นการประชุมครั้งนี้ก็อาจจะไม่ใช่การเจรจาเพื่อหาข้อตกลงจริง
แต่อาจจะเป็นการส่งสาร แล้วก็รวบรวมข้อมูลของแต่ละฝ่ายมากกว่าค่ะ
ๆ มีความเป็นไปได้สูงมากครับ
ค่ะ แล้วถ้าในห้องประชุมมันตันขนาดนี้ มันก็ยิ่งทำให้เราต้องหันไปมองว่าเกมที่แท้จริงอาจจะไม่ได้เล่นกันบนโต๊ะเจรจา
แต่อยู่ข้างนอกห้องประชุม
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะคำพูดของปูตินก่อนที่การเจรจาจะเริ่มขึ้น ซึ่งดูเหมือนจะตั้งใจส่งสารถึงคนอื่นที่ไม่ใช่คณะผู้แทนของสหรัฐด้วยซ้ำ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ ก่อนการประชุมปูตินออกมาพูด โห แข็งกร้าวมาก
ค่ะ
บอกว่ารัสเซียไม่ได้ตั้งใจจะสู้กับยุโรป แต่ถ้ายุโรปเริ่มก่อน เราก็พร้อมทันที
และที่หนักกว่านั้นคือการกล่าวหาตรงๆเลย
ใช่ครับ กล่าวหาว่ายุโรปกำลังขัดขวางไม่ให้คณะบริหารของสหรัฐบรรลุสันติภาพในยูเครน และก็ย้ำว่าข้อเรียกร้องของยุโรปเนี่ยรัสเซียรับไม่ได้เด็ดขาด
การพูดแบบนี้มันไม่ใช่แค่อารมณ์เกรี้ยวกราดนะคะ แต่มันคือยุทธศาสตร์ที่คำนวณมาอย่างดีเลย
ยุทธศาสตร์แยกกันตีหรือ divide and conquer ที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ค่ะ แต่มันอาจจะลึกกว่านั้นอีก คือมันเป็นแก่นของนโยบายต่างประเทศรัสเซียในยุคนี้เลยก็ว่าได้
คืออะไรครับ
คือการหาประโยชน์จากรอยร้าวที่มีอยู่แล้วในกลุ่มพันธมิตรตะวันตก แทนที่จะไปสร้างความขัดแย้งใหม่ขึ้นมาเอง
อ๋อ หมายความว่าเป้าหมายที่แท้จริงของคำพูดนี้ ไม่ใช่ทูตอเมริกันที่นั่งอยู่ตรงหน้า แต่เป็นผู้นำในปารีสหรือเบอร์ลินที่กำลังฟังข่าวอยู่จากที่ไกลๆอย่างนั้นหรือครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือความพยายามสร้างเรื่องเล่าหรือ narrative ขึ้นมาว่า สหรัฐน่ะมีเหตุผลนะ คุยกับเราได้ แต่ที่ตกลงกันไม่ได้ ก็เพราะถูกพันธมิตรยุโรปที่หัวแข็งคอยขวางอยู่
เป็นการสร้างแรงกดดันภายในกลุ่มพันธมิตรตะวันตกกันเอง
ใช่ค่ะ ทำให้สหรัฐอาจจะเริ่มตั้งคำถามกับพันธมิตรของตัวเอง แล้วก็อาจจะถูกกระตุ้นให้หันมาคุยตรงกับรัสเซีย โดยไม่ต้องฟังเสียงจากยุโรปมากนัก
เป็นเกมจิตวิทยาที่ซับซ้อนมากนะครับ คือเปลี่ยนปัญหาจากเรื่องระหว่างรัสเซียกับโลกตะวันตก ให้กลายเป็นปัญหาระหว่างสหรัฐกับยุโรปแทน
ใช่แล้วค่ะ รัสเซียแค่โยนเชื้อไฟเข้าไปในรอยร้าว แล้วก็ถอยออกมาดูผลลัพธ์ คำขู่ที่จะสู้กับยุโรปจึงไม่ใช่แค่การขู่ทางทหาร แต่เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ส่งพลังมาก
แล้วถ้าเรามาดูเนื้อหาของแผนสันติภาพ 28 ข้อที่ว่ากัน มันยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่าทำไมถึงไปไม่รอด
ค่ะ แหล่งข่าวในบทความของ The Guardian ระบุชัดเจนเลยว่า แผนฉบับดั้งเดิมนั้น เอนเอียงไปทางฝั่งมอสโกอย่างมาก ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนปฏิเสธอย่างแข็งขันมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ครับ แม้ว่าแผนฉบับล่าสุดที่นำไปคุยกันจะมีการปรับปรุงแล้วก็ตาม
แต่คำพูดของเซเลนสกี้ที่ว่ามันดูดีขึ้น แต่ยังไม่จบก็สะท้อนว่ามันยังห่างไกลจากจุดที่ยูเครนจะยอมรับได้อยู่ดี
พอจะลงรายละเอียดได้ไหมครับว่า ข้อเรียกร้องของรัสเซียที่ทำให้ยูเครนยอมรับไม่ได้เลยมีอะไรบ้าง
ตามบทวิเคราะห์นะคะ ข้อเรียกร้องของรัสเซียนั้นแทบจะเทียบเท่ากับการบีบให้ยูเครนยอมจำนนโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
โอ้โห
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องดินแดน แต่มันคือการทำลายอธิปไตยของยูเครนในทุกมิติเลย ประเด็นหลักๆก็คือ 1. การลดขนาดกองทัพยูเครนลงอย่างมหาศาล
แค่ข้อแรกก็หนักแล้วนะครับ
หนักมากค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การลดกำลังพล แต่คือการถอดเขี้ยวเล็บของยูเครนอย่างถาวรทำให้ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ในอนาคต
และมีอะไรอีกครับ
2. คือการออกกฎหมายห้ามรับความช่วยเหลือทางทหารจากชาติตะวันตก อันนี้คือการตัดสายป่านที่หล่อเลี้ยงการป้องกันประเทศของยูเครนโดยสิ้นเชิง
อืม
ถามการจำกัดเอกราชทางการเมืองในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งจะทำให้ยูเครนกลายเป็นเหมือนรัฐในอารักขาของรัสเซียไปโดยปริยาย
ครับ
และข้อที่ 4 ซึ่งอาจจะหนักที่สุด คือการบังคับให้ยูเครนส่งมอบดินแดนทางภาคตะวันออกที่กองทัพยูเครนยังคงควบคุมและต่อสู้ปกป้องอยู่ ให้กับรัสเซีย
การบังคับให้ยอมยกดินแดนที่ตัวเองยังสู้รบปกป้องอยู่ ฟังดูแล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่รัฐบาลไหนจะยอมรับข้อเสนอนี้ได้
ถูกต้องค่ะ นี่คือจุดที่ไม่มีวันยอมรับกันได้ มันไม่ใช่การเจรจาต่อรอง แต่เป็นการยื่นคำขาด
แล้วท่าทีที่ไม่ประนีประนอมแบบนี้ของรัสเซียมันก็มีที่มาที่ไปใช่ไหมครับ
มีค่ะ มันไม่ได้ลอยมาจากอากาศ แต่มีที่มาจากความเชื่อมั่นที่จับต้องได้ ซึ่งก็คือสถานการณ์ในสนามรบจริง
งั้นเราเชื่อมโยงไปที่สถานการณ์ในสนามรบเลยนะครับ เพราะดูเหมือนเป็นปัจจัยที่กำหนดทุกอย่างในตอนนี้
ค่ะ
ก่อนการเจรจาไม่นานปูตินเพิ่งประกาศความสำเร็จครั้งใหญ่ในการยึดเมืองโปครอฟส
ซึ่งเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ที่สำคัญอย่างยิ่งยวดของกองทัพยูเครนเลยนะคะ
ใช่ครับ แม้ว่าในตอนแรกฝ่ายยูเครนจะออกมาปฏิเสธ
แต่บทความชี้ให้เห็นว่า ในเวลาต่อมาทางนักวิเคราะห์แล้วก็บล็อกเกอร์สายทหารของยูเครนเอง ก็ยอมรับว่ารัสเซียสามารถควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองได้แล้วจริง ๆ
การเสียเมืองนี้ไปถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของยูเครนเลย
สำคัญมากค่ะปอครอฟสนับไม่ใช่แค่ชุมทางโลจิสติกส์ แต่มันคือประตูสู่พื้นที่ที่เหลือของแคว้นโดเนตเซก
อ๋อ
การยึดเมืองนี้ได้เท่ากับเป็นการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงแนวรบของยูเครนในบริเวณนั้น และที่สำคัญกว่าในเชิงจิตวิทยาคือ
ครับ
รัสเซียใช้เวลาเป็นปีกว่าที่จะยึดเมืองนี้ได้ แล้วก็สูญเสียกำลังคนไปมหาศาล การที่ทำสำเร็จในที่สุดมันคือการพิสูจน์ว่ายุทธศาสตร์การรบแบบบดขยี้ไปเรื่อยๆ ของพวกเขานั้นได้ผล
แม้จะช้าและสูญเสียมาก
ใช่ค่ะ มันจึงเป็นชัยชนะที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับเครมลินอย่างมหาศาลเลย
แล้วไม่ใช่แค่บนบก ในทะเลก็ดูเดือดไม่แพ้กัน มีรายงานเรื่องที่โดรนของยูเครนโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียในทะเลดำ
ค่ะ ซึ่งปูตินก็ออกมาตอบโต้ทันที
โดยขู่ว่าจะยกระดับการโจมตีท่าเรือของยูเครน และเรือทุกลำที่เข้ามา
มันคือภาพสะท้อนเดียวกันเลยค่ะ คือการแสดงให้เห็นว่ารัสเซียพร้อมที่จะตอบโต้ และยกระดับความขัดแย้งในทุกมิติ
เป็นการส่งสัญญาณว่าตัวเองเป็นฝ่ายคุมเกมอยู่
ถูกต้องค่ะ เป็นฝ่ายคุมเกม การยกระดับความขัดแย้ง ซึ่งเป็นอำนาจต่อรองที่สำคัญที่สุดในการเจรจา พอรวมภาพความสำเร็จที่โปโครฟสโคปเข้ากับการตอบโต้ที่แข็งกร้าวในทะเลดำ มันจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ข้อเรียกร้องของรัสเซียจะแข็งกร้าวและไม่ประนีประนอมแบบนี้
ซึ่งบรรยากาศแห่งความเชื่อมั่นนี้ก็สะท้อนออกมาในสื่อของรัสเซียเองด้วยใช่ไหมครับ
ชัดเจนมากค่ะ สื่อของรัฐอย่างคอมสโมสคายาพราฟดา ที่หลายคนเรียกว่าเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับโปรดของปูติน
ครับ
พาดหัวข่าวหลังการยึดโพโครฟสโคฟในทำนองที่ว่า ดินแดนยูเครนตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเรามากขึ้นเรื่อยๆ และครั้งต่อไปเงื่อนไขของรัสเซียอาจจะหนักข้อกว่าเดิม
โอ้โห นี่คือการส่งสารที่ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากค่ะ ทั้งต่อคนในประเทศและประชาคมโลกว่ารัสเซียเชื่อว่าเวลาอยู่ข้างพวกเขา และยิ่งสงครามยืดเยื้อไปเท่าไหร่ไพ่ในมือของพวกเขาก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น
งั้นถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดในตอนนี้ก็คือ การเจรจาที่มอสโกจบลงโดยไม่มีความคืบหน้าที่แท้จริง
ค่ะ เพราะอาจจะเป็นเพียงการแสดงละครทางการทูต
ขณะเดียวกัน ปูตินก็ใช้เวทีนี้ในการดำเนินยุทธศาสตร์สร้างความแตกแยกในหมู่ชาติตะวันตก
และท่าทีที่แข็งกร้าวทั้งหมดของรัสเซียก็มีที่มาจากความเชื่อมั่นที่ได้จากความสำเร็จในสนามรบ
ซึ่งทำให้แนวโน้มที่จะเกิดสันติภาพที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ ยังคงดู ห่างไกลเหลือเกิน
เป็นการสรุปที่แม่นยำมากค่ะ แต่ว่า เรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้มันอาจจะเป็นเพียงแค่องก์แรกของบทละครบทใหม่เท่านั้น
อืม
แหล่งข้อมูลของเรามุ่งเน้นไปที่ความล้มเหลวของการประชุมที่เครมลิน แต่ขั้นตอนต่อไปของเรื่องนี้ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การที่คณะผู้แทนของสหรัฐจะต้องเดินทางไปที่เคียฟ
เพื่อพบกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้
ใช่ค่ะ เพื่อรายงานผลการประชุม และนั่นคือจุดที่จะเกิดคำถามสำคัญต่อไป
ครับ
และนี่คือประเด็นที่น่าจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ขบคิดกันต่อนะคะคำถามสำคัญที่สุดในตอนนี้อาจไม่ใช่เกิดอะไรขึ้นที่มอสโก แต่เป็นจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปที่เคียฟและวอชิงตัน
น่าสนใจครับ
ความล้มเหลวที่เครมลินครั้งนี้จะผลักดันให้สหรัฐไปกดดันยูเครนให้ยอมรับข้อตกลงสันติภาพที่มีข้อบกพร่องมากขึ้นหรือไม่ เพื่อให้สงครามจบลง
หรือในทางกลับกัน
หรือในทางกลับกัน มันจะกระตุ้นให้ชาติตะวันตกตระหนักว่าการเจรจาด้วยคำพูดไม่ได้ผล และต้องกลับมาทบทวนยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่อีกครั้ง
เพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในสนามรบ
ซึ่งดูเหมือนจะเป็นภาษาเดียวที่มอสโกให้ความสำคัญในตอนนี้
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ เพราะมันหมายความว่าอนาคตของความขัดแย้งครั้งนี้ อาจไม่ได้ถูกตัดสินที่เครมลิน
แต่อยู่ที่ว่าเคียฟและพันธมิตรจะตอบสนองต่อสิ่งที่เพิ่มเกิดขึ้นนี้อย่างไร
ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ